วันหนึ่งที่ต้อง ที่มาทำสวนกันนะครับ มาอัปเดตผักครับ งามบ้างไม่งามบ้างครับ ผักที่เราปลูกไว้ครับผักที่ปลูกไว้ตอนนี้ก็เริ่ม เริ่มจะยาวแล้วครับนู่นเห็นไหมครับ ผักบุ้งเราก็ผักบุ้ง หมาเหยียบเละเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรแบ่งๆมันไป เช้าเราก็อย่างนี้แหละครับมีโอกาส วันนี้วันหยุดนะครับ จริงๆผักเขาจะต้อง เขาต้องการแดดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ก็ไม่ได้ทั้งวัน แต่พอดีว่าตรงนี้ แดดมันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ผักก็จะยืดยาวนะครับ เดี๋ยวค่อยตัดต้นไม้ออก เดี๋ยว ถ้าผักผักผักกาดเรา ผักกาดเราโต เดี๋ยวเราจะ ไปแกงปลาน้อยให้กินนะครับเอ้ยไม่ใช่แกงปลาให้กินนะครับ ทำแบบบ้านเรา ที่แม่ผมทำให้กินนะครับนี่คือผักกาดน้อยครับ กับผักชีลาวนะครับ จริงๆเราก็เอาอันนี้แหละไปแยกได้นะครับไปแยกเป็นปลูกนะครับ เราไม่ต้องไปเพาะในฟิตมงฟิตมอสอะไรนะครับ เราก็แยกไปปลูกได้เลย มาทำค้างมะเขือเทศยังไม่ได้ทำเลยครับเดี๋ยววันนี้ทำนะครับ อุ้ยโครงการเยอะครับช่วงนี้ ผักสลัดกำลังงามนะครับ กินโอ๊กครับกินโอ๊ก รอบๆก็จะมีพวกพริกมะเขือนะครับ ปลูกไว้ ดอกไม้ก็มีนะครับปลูกไว้เพื่อความสวยงาม นะครับ ปุ๋ยหมักตรงนี้ก็กองไว้เดี๋ยวก็ทำใหม่นะครับ มะยมเรานี่ก็ เยอะ ขายได้หลายบาทแล้วต้นมะยมเนี่ยครับลูกมัน ผักกาดน้อยนี่เดี๋ยวเรา เกิดเต็มเลยครับเดี๋ยวจะแยกแล้วนะครับ จริงๆเราไม่ต้องไปเพาะนะครับเราแยกในนี้ได้เลยครับ มะเขือเทศเราเพาะเองครับเนี่ยมะเขือเทศสีดา เดี๋ยวต้องไปเอาไม้มาทำค้างให้เขาก่อน ลืมรดพริกให้เราแน่เลย วันนี้อากาศเย็นๆนะครับ ว้าย ฝั่งนี้ก็จะเป็น ฟักกลมๆนะครับ ผมไม่อนุญาตให้คุณเกิดนะครับต้นนี้ เพราะต้นไม้ผมตายนะครับ ครับตรงนี้ เราจะลดบางทีก็ลดเช้า ถ้าแห้งมากก็เช้าเย็นแต่ถ้าไม่แห้งก็เช้าอย่างเดียว เดี๋ยวไปลดผักอื่นกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไป รถที่อื่นกันบ้างนะครับ ไป ไว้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  นะครับ ทุติยมปี ครับ อุ้ยต้นมะเฮ้ยกินนอนอ่านี่ โอ้ย เหลือต้นเดียวเลย จะตายเลย หนอนนะ หนอนนี่มันหลายครับ เดี๋ยวเรารดน้ำไปก่อนนะรดน้ำไปก่อน เดี๋ยวค่อยคุยกันครับ เกษตรวันหยุดครับเกษตรวันหยุด กับ lungkhaek Kaset ban suan นะครับ ดูยุงยุงยุงนะครับ ยุง มันไม่ยอมหยุดนะครับยุงมันไม่ยอมหยุด คัน ไม้ดอกไม้ประดับเรามีหมดนะครับ มีครบ พอเราไม่ได้รดน้ำมันเท่าไหร่เดี๋ยวหนอนมาอีกนะครับ